โอ้ เอาเก้าอี้มาให้แน่ มันก็บ่ได้เสียแล้ว ถ่ายวิดีโออยู่ เอาถือเอานี่
บ่ เดี๋ยว
เฮาบ่ได้เสียได้
เสียได้
เฮาก็บ่ได้เสียแหละเนาะ เสียมันคือไก่
ซูมเข้าไปอีกหน่อยก็ได้ อย่าเสียดาย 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 เยี่ยม ด้า มึงอย่าห่วงทรงผม ด้า มึงอย่าห่วงทรงผม
ย่างพลาด โอ้ โอ้ บ่ทันบ่ เส้นขนาดเลยเตี้ยเฮา
ยากยาก
ก็ต้องเอาเบิ่งเนาะ
ฮอด 53 แล้วบอกเฮาเด้อ คันเวลาเหลือประมาณ 54 53
เออ โอเคหยัง
เฮาสิเปลี่ยนตัว
เฮ้ย ที่เขาก็ไปลงนี่ เขาหลุดไหม เขาหลุดที่สีดำไหม ที่เขาได้ กูเห็นวะ ไปไหนแล้ว ไปไหนแล้ว ที่เขา
โอ้
เฮ้ยตัวสำรองเลย
ปวดเลย เฮ้ยเฮียเฮ้ย เยี่ยม อยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหน โอ้โหเปิดสวย
ได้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  เร็วครับเบอร์7ครับจบเส้นเลย
ไม่เอานะเบอร์3ไม่เอานะ
คือร้องเพลงเศร้าแท้จู ร้องเพลงเศร้าแท้ จูร้องเพลงเศร้า พี่อยากเสียพี่ก็ได้ถ่ายรูป
กล่อมนักฟุตบอลนอนเหรอ
มันระเบิดฉันก่อน
เนี่ย
ได้ลงอีกได้ ดึงบอลไว้ดึงบอลไว้ดึงบอลไว้จะแย่กันละ ยิงเลยยิงเลย
อ้าวอ้าว อ้าว
โอ้มันชอบมันชอบมันชอบ
โอ้โหสูงใหญ่ หัวละเลยบอลน่ะ ใช่แต่แพ้โอ้กูเซ็ง เฮ้ย ปีหน้ากูบอกไว้ก่อนเลยนะถ้าเกิดได้เจ๊อีกกูก็เป็นประตู เจ็บ เจ็บ กูเป็นละ
โอ้ยโอ้ยอ้วน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูจักเพื่อนมึงอยู่ไหน ว้ายได้ กูจักเพื่อนมึงเด้อมึงอย่าลุดเด้อ ครับ เอาคนแก้วนี่มาคนแก้วฮะ
นี่ ลงไปหลังกันเด้อสู้ผม
เอาบอลเร็วบางทีลงแค่นี้
เตี้ยเตี้ย เตี้ยเตี้ยเปลี่ยนตัวเตี้ย โม
เพราะว่ามันต้องใช้ความเร็ว ต้องเรียก
เพื่อนกูด้วย
จะเล่นได้
ไปเลย เอาไปเลยเข้าไปเลย
3
โอ้ยเล่นดีๆเลย
7 คนเล่นแบบนี้ถูกกองหลังกองหน้า
ไป
นี่แต่ละปักเล่นบอลเรียกว่า
เสียงสวดภาษาคาถาบาลี
เสียงสวดภาษาเว้ยเสียงสวดภาษา เข้าหรือเปล่า ตั้ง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 นี่ประตูตั้ง คนจะแข่งกันได้
ไปเอ๊ะ
ใจเย็นครับใจเย็นครับโอ้โห
โอ้ยญาติกันนะยังโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้โห
อาจารย์ก็ไปพูดครับ
ไปอยู่ มาขู่ทางนี้ไปก่อน มาขู่กัน
ไอ้ว่าเสีย
ประตูนรก โพเทพยิงไกลเลย เอให้บอลเอ ใจไง ประตูแดง
ดอน วิว วิววิว
ระวังลมเด้อ
โอ้โห
คนจะใช้วางโก้มาติ สอนล้างสอนล้าง
เอเบอร์10เอ
ไอ้โก้เรามากัน
เล่นก็ออกแบบไม่เล่น
เราได้ตัดกันได้ตัดกันได้ รถ ได้
อ้าว
ยิงเลย
โอ้ยแล้วเมื่อยมือแล้วพี่น้องเอ้ย
ตั้งใต้หลายๆตั้งแหลมอย่าไปเยอะ ตั้ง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  โอ้ยพัก อะไรฮะตัวนี้ของมวยไอ้
เฮ้ยน้องนะฮะ
เฮ้ยเข้าเลยเฮ้ยเข้าเลยเฮ้ย
เฮ้ยตั้งตั้ง เฮ้ย โอ้ย ฮัลโหล
ลงปีนี้
ดรทองคำเราได้500
ไปไหนไปไหนไปไหน
ได้200
ตั้ง
ยืนอยู่ด้วยกัน
อาอ้อนหลาย
ตั้งพื้นแข็งอยู่บ่เฮ้ย
เขาบอกว่าอาจารย์ลงน้ำหึงลงพื้นลงลงลงเลย
ตาย
อาจารย์เองเพราะว่าเนี่ย คนละ สอนคณาจารย์
ที่บท
ทำไมต้องเป็น500
โอ้เข้าประตู